ปูจู
เอาวันนี้เราต่อท่ากันนะครับเจ็ดและแปด
ตัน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 
ทุกครั้งที่ฉันมอง
ตัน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 
อยากสระผมมากเลยอะ
เวลาสิ
อยากโดดน้ำ
โคตรคันหัวเลย
เมื่อเช้าฝนตกคันหัวจริง
อยากอาบน้ำมากอะ
นี่ทาใคร
ตันตัน
ยู เอหก
คันหัว
ตันรักกันไหมอะหัวใจ
ไม่รู้จักสักคน
หัวใจมันอยากเสนอ
วีเดียวบัดดี้
เหรอ
ตัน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 
เราเล่น ปีที่แล้ววีสิบใครนะนิว
พี่แอน
เออพี่แอน
ตัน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 
ใครวีสอง
ตัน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 พี่ออฟ
เธอรู้ไหมทำไมฉันจึงรัก
ดี
ขอแชมป์วีเดียวก็พอแล้วขอมา
เขา เธอเธอรู้ตัวหรือเปล่
รู้ตัวหรือเปล่า
วีสิบสามจะ
ไม่
า
เป็นแชมป์อีกครั้งหรือ
รู้ตัว
ว่าเธอเองก็ห่าง
เปล่าไม่เดี๋ยววีหกเป็นเป็นเป็นเบอร์หนึ่ง
ไม่เอา
เหิ น
นี่สิบสาม lucky number นะ
เธอรู้ไหม
ลองหักเอา
ว่าการที่ทุกข์มากมาย
น็อตมันหลุด
และการต้อง
โอ้ยไม่มีหนัง
รอเผชิ
โอ้ขอโทษ
ยางอะ
ญ ความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน ฉันเกินจะทน
ลองซ้อมร้องตั้งแต่แรกเร็ว
blocking blocking ได้ blocking
บอกเองบอกเอง
block เองอีกแล้ว
ตั้งแต่
บอกเองคนแรก
น้ำแข็งคนแรก
อันนี้คืออะไร
นี่ท่อนไหนออกมาจากคนละจุดเลยจ้า
มีนี่เหรอ
พี่ต้นร้องจะไปเป็นดาว เอ้ยใช่ป่ะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจ
ไปแล้วบอก